สวัสดีครับ บริษัทประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครครับ วันนี้ผมมีรถสวยๆหนึ่งคันที่จะมานำเสนอครับเป็น TOYOTA VIOS Gen สอง นะฮะ คันนี้ผมบอกไว้ก่อนผ่อนเบาๆครับ แค่เดือนละ สี่พันเก้าร้อย กว่าบาท แปดสิบสี่ เดือนนะฮะ เดี๋ยวตอนนี้ให้มาดูด้านหน้ากันก่อนเลยครับผม ด้านหน้าจะเป็นกระจังหน้าโครเมียม สาม ชั้นนะฮะ ไฟหน้าจะเป็นแบบ Multi Reflector อ่านะฮะสวยงามหลอดฮาโลเจนนะฮะตรงนี้ดูกระจังหน้ารูปทรงสมสัดส่วนไฟเลี้ยวก็จะมาแบบ แอล อี ดี นะฮะตรงนี้ปรับเป็น แอล อี ดี เลยนะมีไฟเลี้ยวด้านข้างให้ด้วยตัวถังสวยงามนะตรงนี้เขาทำมาแบบชุดแต่งให้แบบรอบคันนะมีสปอยเลอร์ด้วย นะตรงนี้ไฟท้ายเป็นแบบ multi reflector ให้เรียบร้อยนะฮะมีเซ็นเซอร์อีกสองจุดนะฮะตรงนี้ เดี๋ยวดูด้านหลังเลยฮะโอ้โหชุดแต่งขนาดนี้เรียกว่าไม่ธรรมดาจริงๆราคา สองแสน กว่าบาทเท่านั้นเองนะฮะ สองแสน กว่าบาทเท่านั้นเองครับใครที่เป็นเจ้าของเขียนเม้นด้านล่าง อ่าดูด้านในกันต่อนะฮะด้านในโล่งกว้างสวยงามนะฮะเบาะทั้งหมดเน้นเป็นโทนสีดำนะฮะเป็นโทนสีดำทั้งหมดเลยนะฮะแต่ว่าเบาะเนี้ยจัดให้เป็นเบาะหนังเลยนะฮะพวงมาลัยก็จะหุ้มหนังเครื่องเล่น ซี ดี จอ เจ็ดจุดเก้า นิ้วนะฮะเล่นได้ ซี ดี วี ซี ดี หน้าปัด นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นแบบอนาล็อกนะฮะแต่ว่าสีจะเป็น แอล อี ดี นะนะฮะตรงนี้ดูสวยงามลงตัวด้านข้างด้านหน้าด้านในนะฮะวันนี้เดี๋ยวขอบคุณ ลูกค้าทุกท่านที่มาดูฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับวันนี้สวัสดีครับ